เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Subaru นะคะ หลังจากที่เราถอดตู้นะคะ สันนิษฐานว่าตู้แอร์น่าจะรั่วก็ถอดตู้แอร์ถอดคอมเพรสเซอร์มาถ่ายน้ำมันคอมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่าเกและความเย็นกันนะคะ หลังจากเปลี่ยนตัวอะไหล่ที่รั่วซึมนะคะ โอเคนะคะ ค่าเกอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ ช่างก็ได้ทำการแวกอากาศเติมน้ำยาแอร์ตามสเปคนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ความเย็นซ้ายขวานะคะ ก็ได้อยู่ที่ หกจุดสี่ เจ็ดจุดเก้า นะคะ เสียงคอมแอร์ก็เงียบลงนะคะ หลังจากที่เราถอดคอมแอร์ออกมาถ่ายน้ำมันคอมและได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปชดเชยนะคะ แอร์ตัดนะคะ แอร์ทำงานนะคะ พัดลมก็ทำงานปกตินะคะ ทั้งสองตัวนะคะทำงานปกตินะคะ วาล์วตู้แอร์ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนลูกยางโอริงตามข้อต่อที่ถอดออกมาเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ รถผ่านการใช้งานมา หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ภายในก็ลมแรงนะคะ ประกอบอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวส่งงานลูกค้าได้นะคะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Subaru นะคะ ก็จะมีตู้แอร์นะคะที่รั่วนะคะ มีกรองฝุ่น Expansion Valve ตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ลูกยางโอริงตามข้อต่อนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็น้ำมันคอมนะคะ ที่อยู่ในเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีน้ำมันคอมนะคะ
ปิดแอร์แล้วครับ คอมเงียบเลยฮะ เปิดแอร์ครับ ปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ครับ ในรถเย็น ฝั่งหนึ่งยี่สิบหกฝั่งหนึ่งสามสิบสี่ นะเย็นบะเท่ากันนะครับในรถ แห้งเนาะ
รถผ่านการใช้งานมา หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ
อืมเออว่าอะไร ไม่มีใครบอกว่าน้ำมันคอมไม่มีเลยนะครับ มีแค่ มีน้อยมาก
ออกมาเรียบร้อยนะคะ ตัวไส้กรองของรถ Subaru นะคะ ตัวด้านขวาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นไส้กรองที่อยู่ติดในแผงมานะคะ ตัวด้านซ้ายเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนของใหม่ใส่ให้นะคะ เช็ครั่วตู้แอร์นะคะ ของรถ Subaru นะคะ หลังจากช่างถอดออกมาเรียบร้อยนะคะ รั่วชัดเจนนะคะ นะคะ จุดรั่วนะคะ ออกเป็นตามดนะคะ รั่วชัดเจนนะคะ ตัวด้านซ้ายมือก็จะเป็นตู้แอร์ใหม่นะคะ ที่ร้านก็มีพร้อมบริการนะคะ ตัว Subaru นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวได้ให้ช่างประกอบตัวใหม่ลงรถนะคะ เซตอะไรใหม่ของรถ Subaru นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้แอร์นะคะ ที่ร้านก็มีให้บริการนะคะ ตัวด้านบนก็จะเป็น expansion valve นะคะ ส่วนตัวตรงกลางก็จะเป็นไส้กรองไดเออร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกรองฝุ่นนะคะ ที่อยู่ในรถนะคะ อยู่กับตู้แอร์นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นเซตของคอมเพรสเซอร์นะคะ แล้วก็น้ำมันคอมนะคะ คอมตัวนี้นะคะ ที่มีเสียงดังนะคะ ได้ทำการถ่ายน้ำมันคอม ถอดคอมถ่ายน้ำมันคอมนะคะ ไม่มีน้ำมันนะคะ นะคะ มีก็มีน้อยนะคะ น้ำมันก็ออกแบบสีเหลืองๆนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันใหม่เข้าไปชดเชยให้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นลูกยางโอลิงนะคะ จุดที่เราถอดออกมาเปลี่ยนอะไรนะคะ เช็ครั่วอะไรนะคะ เราก็เปลี่ยนลูกยางโอลิงให้ตามข้อต่อนะคะ ที่เราถอดออกมานะคะ เซตอะไรทั้งหมดของรถ Subaru นะคะ